สวัสดีครับ ร้านแหลมฉบังการเบาะครับ วันนี้ มาเสนอ เกี่ยวกับ การรับกระจัดคราบ ขี้ไคล หรือ คราบสกปรกที่ติดกับเบาะหนังนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายให้ดู ตอนที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ดำมากเลยนะครับเบาะอาลติสคันนี้ เป็นเบาะสีครีมนะครับแทบจะเป็น สีดำละ ดูขี้ไคลครับ ตัวนี้ทำความสะอาดเสร็จแล้วครับ คนละผิวนะครับ กลับมาแบบสภาพเหมือนใหม่เลยครับ สนใจครับ สอบถามมาได้ครับไม่แพงครับ เบาะหน้าหลัง ที่ร้านรับทำ อยู่ 1,500 ครับ 1,500 เบาะหน้าหลัง นี่เห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังขัดน้ำยา จะออกมาเหมือนใหม่ครับพร้อม ทำความสะอาดเสร็จเคลือบให้อย่างดี ใช้งานได้อีกยาวๆอันนี้ตัวนั่งหลังนะครับก่อนทำความสะอาด เราใช้แปรงขนอ่อน พร้อมน้ำยา ของที่ร้าน ขัดเบาๆครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราไม่มีการตัดต่อคลิป เพราะผมตัดต่อไม่ค่อยเป็น ถ่ายมายังไงผมก็ให้ดูอย่างนั้นเลยครับ นี่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับตอนนี้อันนี้ เสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว รถคันนี้นะครับ รถยังใหม่ครับแต่เบาะเขม่าเกาะเต็มไปหมด ถ้าทำทั้งภายในทั้งฝาครอบก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาท ในตัวพิงหลังครับ <coughs> อันนี้ถ่ายดูก่อนนะครับ สภาพดำๆ